นี่นะครับ ชาวแก๊งวันนี้ นี่ก็คือเป้าหมายนะครับพามาเชือดครับ
เหยื่อใครครับเนี่ย สวยเงี้ย
โอ้ เหยื่อ คุณครับมีเจ้าเดียวครับ
จู้ดูดดื่ม
สวัสดีครับนานาทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับ ในช่องพาตกปลากระสูบแม่น้ำแม่กลองนะครับ วันนี้ก็หมาย ลงมาดูก่อน หมายสวยครับ
นี่ของเราก็เรา
นี่ก็น้าสอนนะครับน้าใบ
ชื่อว่าครับ
แล้วก็มีน้าหนวดนะครับจากบางกอกฮุกเกอร์ครับเป็นแขกรับเชิญครับวันนี้
สวัสดีครับ เดี๋ยวไปดู
ต่างคนต่างรับเชิญกันครับ
นี้มา collab กันนะครับ
<laughs> นี่บาย
ลุยแล้วครับ ขออนุญาตไข่เปียกตอนเช้าเลยนะ หมายแรกครับตอนเช้า มีตัวเปล่า วันนี้น้ำก็ น่าจะปกตินะ เข้ามาหมายที่สองครับตอนเช้า พามาทั้งทีต้องพามาเชือดครับ พามาลกๆเดินลำบากลำบากครับวันหลังจะไม่ได้ไม่ต้องอยากมา
ไม่รอเลยอ่ะ
เวลาธรรมชาติไม่เคยรอใครครับนะ
ข้างๆหน้าตีดูมากเลย
มีนะมีชะโดนะ
ไม่มี
มี แต่อยู่ตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้นะชะโดอ่ะ แต่ผมบอกว่าในน้ำเนี่ยมีแน่ชะโด
ฟังอย่างนี้
นี่ครับ
พี่ผมว่าติดกล้อง
ไม่ครับไม่
ไม่รู้ ไม่รู้นะจ๊ะ ปกป้องตอนลุยหน่อยดิโถ่เอ้ย
เอ๊ จะพาเขามาฆ่าหรือเปล่าครับอย่างเงี้ย
แต่เอาของมาสู้ได้เอาปืนมาสู้ได้ มันจะวนทำไมอ่ะ ชอบมาเปิดทางใหม่แล้วทางเก่าก็มีนะ
เปิดตัวผมก็ล่อไปหลายแล้วหลายนาทีแล้วล่ะ
นี่เปิดแค่แบบเปิดเปิดใน
มันต้องมีความเลียวครับการตกปลา
ธรรมชาติครับที่บอกอยากได้ธรรมชาตินี่ธรรมชาติของจริงครับ
หมายถ้าเราไม่คุ้นเองก็ไม่มีครับหายากเดี๋ยวนี้ตัว ลองเจาะเองอะไรเอง เอา
เอ้ยมันมีเตียนอย่างนี้
นี่ถ้าไม่ใช่คนพื้นที่ก็ไม่มาครับอย่างนี้
ไม่กล้ามาครับ
ระวังหญ้านะเป็นขน
โอ้ยเฮียทิ่ม
ไม่ทันละโดนไปแล้วครับเนี่ยต้องเป็นบทเรียนครับอย่าไปบอก
หวังดีหยิบหลบให้
เฮ้ยนำเลย ไปเลย ไปเลยนะ
นี่ของกล้องก็
โดนแล้วจ้า
มาแล้วครับ
เยี่ยม โดนแล้วจ้า
โดนกันแล้วครับทั่วหน้า ยาขน
ปกติมาไม่เคยโดนนะ เกี่ยวแป๊บๆ
ไม่ได้ตกปากกานะ
เรียกหน่อยนะเรียกหน่อย
ปากกาหมอบตานะ <laughs> หมอบช้างเหยียบโดนหลายอย่างหลายอย่างฮะ เลียวสุดๆ แล้วนวดตามมุมน้ำอ่ะ ไม่ต้องตีไม่มีอะไรหรอก
มักดีตีไก่ ดับเบิล โอ้ขึ้นอยู่นู่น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 
ติดตี หมอตีซ้ายเนี่ย
ตัวกระสุน
ไม่คนตีอย่าปลอม
ไอ้เหี้ยตอนแรกขึ้นมาอย่างกับถูกโอ้เห็นไฟป๊อปนี่หว่า โอ้ยหลอกอยู่ได้ นี่หลอก
โอ้โหโปโดนหลอกครับวันนี้
เออห้อง ป่าเชี่ยขึ้น
คือเป็นจังหวะแล้วนะเมื่อกี้ ผมมองเฮ้ยปลาอะไรมันขึ้นเป็นจังหวะวะ
อยากข้างเดียวซื้อเองเลยนะ กูโดนหลอก
เอา ตกหลุม วันนี้เป็นวันหนึ่งที่หาตัวยากครับเพราะเมื่อวานน้ำลดลงมาก แล้วก็วันนี้น้ำขึ้นสูง ก็เป็นธรรมดาของแม่น้ำครับ เพราะน้ำมันไม่นิ่ง ก็คือว่ามันขึ้นขึ้นลงลงมันไม่ขึ้นก็คือขึ้นตลอด ปลามันก็ ย้ายถิ่นฐานตามน้ำไป
อันนี้ไม่มีลึกๆแล้วใช่ไหม
ข้างหน้าลึก เป็นร่อง
ก็ลองเอากล้องจุ่มน้ำดูครับถ้าใช้ต่อไปได้ก็คือว่ากันน้ำ ลองเป่าอากาศอยู่ฮะ พาหนุ่มๆข้ามน้ำหน่อย ร้อนไม่ไหวนี่7:30แล้วเนี่ย
ไม่ใช่กูจะ
ยังจะเที่ยง
อ้าว
เป็นลม
เลย
ทำอะไรกันอะ
ไม่ใช่กูจะเป็นลม โอ้ยหน้ามืดเลยสัตว์
อ๋อ ลมแดดอะ
ลมเป่าเนี่ย
ไม่ใช่อ๋อนึกว่าลมแดด ไป
เอาไหมเอาไหม
ผมใส่อย่างนี้ได้ปะ
อันนี้คือวิธีข้ามน้ำแบบขี้เกียจมากครับผม
แบบนี้ได้ปะ
ได้
แล้วเรา
แล้วแต่คุณเลย
เฮ้ยคลิปนี้จะหักเปล่าวะ
ไปน้ำนวด ไม่หักไม่หัก
เดี๋ยวนะให้มึงปิดก่อน เอาไอ้นี่ออกไปก่อน
ไม่หักหรอก
มันกด
เย็ดกูว่าแล้วเย็ดแม่ใส่ผิดทางมันจะหงายได้ไงวะ
เฮีย ไหนอ่ะถอดดิ
ดันขึ้น
โอเค
ใส่ส้นตีนอย่างนี้ ใครสอนใส่เนี่ยโทษนะส้นตีนมากเลยอ่ะ
แล้วไม่ใช่อย่างนี้อ่ะเอาเหรอ
ไอ้เหี้ย
อ๋อที่ว่ามันใช้ไม่ได้เพราะอย่างนี้
โอ้โหนะ เกิด
เออว่ะ
เกิดมาโง่โก้จะตายไป เราไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้เราลึกๆเราค่อยลอย
โอ้ยน้ำมันจะไปตามน้ำว่ะ เฮ้ยขาไม่ถึงไอ้เหี้ย
บอกค่อยลอย
เรามีคันเบ็ดอย่ากลัวเราทำคันเบ็ดกันได้
เดี๋ยว ก่อน
เนี่ย ผมกลัวไม่ลอยวะนะ
โอ้ยเหยียบไม่ถึงเลยจริงๆนะ
ลอยไหมลอย เดี๋ยวนิด
ไม่ใช่ ผมเหยียบไม่ถึง
ลอยไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็ถึง
แจ๋วว่ะ โคตรแจ๋วว่ะแล้วนี่อ้าวเดี๋ยวจู้พาลูกด้วยครับ แต่มันก็แพบเหมือนกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวต้องใช้20 ลิตรโอ้ยไอ้เชี่ยแม่งไปเร็วว่ะ
ไม่ต้องกลัวตรงนี้มันตื้นครับ
ใช่พี่เลี้ยวขาลงเองแหละ
ขายังไม่ถึงเลยขาผมยังไม่ถึงเลย
ตรงนี้มันตื้นไม่ต้องกลัว
แต่แค่มันเบรกไม่ได้
เด็กกลัวครับเด็กกลัว เด็กอะไรไม่รู้มอยสีขาวอะนะ
มวยงอกครับ
เฮ้ยสบายจะถีบหน้าผม เพื่อไอ้เฮียมึงจะไหว้ทำไม
น้ำผมเยอะนะ
โอ้ย
เหี้ยน้ำเต็มเป๋าเลย
ใช่นายขึ้นเถอะผมเยี่ยวอยู่
อ้าวมีปล่อยของเสียกลางน้ำครับ เนี่ยประมาณจะ8 โมง แวะกินข้าวครับ เด็กงอแง นะใบอร่อยเปล่า เยี่ยมนะ รสชาติเป็นไงบ้าง อธิบายให้เขาฟังหน่อย
ก็กูเป็นใบ้
อ๋อยิ่ง อ๋
มึงให้กูพูดยังไง
อผมนึกว่ายิ่งไม่พูด
อร่อยครับนี่ต้มแซ่บรีวิวหน่อย ของน้าหนวด
ร้านไหนครับ
นะของน้าหนวดบางกอกคุกเกอร์ครับ ต้มแซ่บทำเองกับมือ
ร้านอยู่ไหนร้านอยู่ไหน
ร้านไม่รู้เลย
ร้านอยู่หน้าเทคนิคราชบุรี2ครับเป็นข้าวแกงครับ
ขายกี่โมงครับ
มา ขายตั้งแต่ตี 5:30ครับมาชิมกันได้นะครับมีส้มโอเขาใหญ่มาวาด้วยนะครับ ส่วนเองครับ
นี่ครับ
ส่วนเองได้ไง
เข้าหมายที่ 2ที่3เป้าหมายนั้นก็เงียบครับ นี่ก็เป็นร่องนี่ก็สายแล้ว แดดออกเงี้ยปลาไม่ค่อยจะกินแล้วครับ ช่วงนี้แดดออกเร็ว
ถ่ายน้ำไหม
ได้
ถ่ายดูเหยื่อ
เปิดแล้วนะ เอาเลย กดค้างป่ะ ทีเดียวพอพี่
ดาราเล่นกล้อง นี่ครับทั้งวันก็ตี bubble มา ก็ลองมาตัวนี้ shad 5 เซนครับ หนัก 7 กรัมนะตัวนี้เป็น sinking น้ำไหลฮะสู้ดีนะครับตัวนี้ โอเคเลยตัวนี้น้ำไหล ก็ลองเปลี่ยนเหยื่อมาใช้ตัวนี้มั่งสีเขียว ไปดูครับว่าเป็นไง เที่ยงครับ อภินันทนาการจาก อาร์มท่าแคครับผมกับข้าวมือนี้ นี่ นะครับมีคนนอนตายแล้วครับคนหนึ่ง
เกิดมาตายทุกรอบ
อะไร โอ้
โปรบ้าเป็นไงโปรบ้าแบบนี้ โดนยัง
ไม่พูดไม่ยอมพูดจาเลยอ่ะ
คนจริง
ชวนพูดอะไรก็ไม่คุยด้วย
น้ำไม่กินนะ เฮ้ยเนี่ยเอามาจากไหนเนี่ย เอาแล้วมันบุหรี่
นะครับก็ขอตัวกินข้าวแป๊บหนึ่ง
ทำไมมาผมมาบ้านนะเคผมง่วงทุกที
นี่นะครับน้ำก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะหาว่าหลอกว่าเฮ้ยถ้า เรา ไม่รู้เนี่ยเราจะมาเดินทะเลอะทะล่าได้ไหมนะครับดูแล้วครับ ก้าวเดียว
ความต่างครับ
หายเลยไหมครับ
แล้วอีกอย่างครับน้ำแรงนะ
ห่างจากเมื่อกี้แค่เนี่ย แค่คันเบ็ดเดียว
ประมาณเมตรกว่า
ใช่เมตรกว่าๆนะครับแล้วน้ำถ้าเป็นช่วงน้ำขึ้นคือน้ำแรงมากอันตราย
เมตร 2 เมตร
อันนี้ก็แรงนะ
ใช่ใช่นี่น้ำลง ครับก็ไม่ควรมาเดินคนเดียวครับ อย่าห้าวนะครับก้าวร้าวเอา
ตัดออกได้ตัดออกได้
ได้เลย
ล่อง นี่ก็พยายามตามมันมาครับ
เดี๋ยวหลุดร่องครับ
มันเป็นร่องเฉพาะเดินได้กับเดินไม่ได้นะฮะ
เหมือนเราทำสารคดีนะ จริงมันเป็นสารคดีอย่างหนึ่ง
จะหันหลังจะกลับจับทำไมอะ ตบเลยนี่ <laughs> เดี๋ยวสิวแตก
เหลืองเหลือง
โอเค ผมบอกแล้วต้องระวัง <laughs> ตีสลับฟันปลาไง
ไม่แห้ว
นี่ถ้าตีชะโดโคตรหล่อเมื่อกี้
ไม่แห้วไม่แห้ว อะไรปลาอะไรตับ
อันนี้ไม่ได้กินนะอันนี้เคี่ยว
ปล่อยนะครับปล่อยนะครับ
ได้ถึง 100 ตัว
นี่ single hook มันจะทำให้บาดเจ็บปลาบาดเจ็บน้อย
เออ
โอ้ยเหี้ย แม่งสับหลังเลยยังกับปล่อย เหยื่อเป็นอะ ปล่อยแล้วครับ
โอ้โห
ตามตามตาม
ตามตามตาม
ตามตาม
งัดงัดงัดอย่าเพิ่งสาวอย่าเพิ่งสาวงัดอย่างเดียวงัดปล่อยงัดปล่อย ปล่อยมันปล่อยมัน
เดี๋ยวเบ็ดง้าง
ปล่อยมันปล่อยมัน
ปล่อยมันปล่อยมัน
ปล่อยมัน
เปิดคลิป
ปล่อยมัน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 
เปิดยัง
อย่าเพิ่ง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 ปล่อยมันปล่อยมันไปปล่อยมันไป
ใจเย็นใจเย็น
นะครับเบนคันมาทางนี้ครับโอเคครับสวย ครับบังคับมันเข้ามา
เบาๆครับ
นี่เหยื่อที่จู้มาแจกเหรอ
ระวังตอระวังตอเดินออกมาเดินไปได้เดินไปได้
ใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็นไม่ต้องรีบครับ ปลามันอยู่แล้วครับ
เขาตองจริงปะ อ๋อ
งัดอย่างงัดเดี๋ยว
งัดงัดงัดไว้เฉยงัดไว้เฉย อยู่นะ ตึงไว้นะ กระสูบครับ
ไปโลกว่า
keeper ครับ
แขนเลยครับ โลกว่าโลกว่า
ปล่อยให้เล่นอีกหน่อยสิ อ๋อติดตะข่าย ใจเย็นๆ
เดี๋ยว
โทฟี่เลยอุ้ยโทฟี่
โทรหาใคร
สุดยอด
เย็ดเค โลกว่าโลกว่า มาสอนหลอก
ถ้าเป็น
หลอกที่ไหนเนี่ย
6 เดือนที่แล้วไซส์เนี้ย
เนี่ยไซส์นี้แหละ มีแต่ไซส์นี้เมื่อก่อนอ่ะ
โอ้โหเจ๊แค่
motherfuck ด้วย
Motherfucker
What the fucker
<laughs>
โคตรใหญ่ครับ
ถอดกล้องมา
ต้องบอกน้องออสด้วยว่าน้องออสครับมีตัวนะครับ
ถอดกล้องมา
ต้องหาหน่อยนะครับ
ระวังระวังเบ็ดระวังเบ็ด
ผมไปเช็คหน่อย
มือสั่นเลยน้องกูมือสั่น
โอ้ยดีใจมาก
ถ่ายอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ ใช่ทายอยู่
เว้ยไม่ได้ดมตูดแล้ว <laughs>
สูบแม่น้ำครับ
เย็ด
ฝากเหยื่อด้วยครับนะจู้ดูดดื่มนะครับ
ดูดอะไรวะ
ดึก
จูดูดอะไร
ดูดดื่มครับ
เย
อย่ามือบังปลาอย่ามือบังปลานั่นแหละ
้
จับแบบโป๊ดิ
คัดเป็ดก็กระลอย
เปลี่ยนเป็นเหยื่อบางกอก เฮ้ยเดี๋ยว รถเบ็ดผมอยู่ไหนวะเนี่ย
<laughs>
โยนไป
ทิ้งเลย
โปใบไม่ใช่ได้เลย
โอ้ดูดากดูดาก
กูว่าแล้วแบบมันต้องลื่น ยืนกับบอยแบนด์เลยนะ